แบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้เลย ประดับเค้กน่าจะสวยเนาะ แตงทำอะไร ได้ไหมเมื่อกี้โดนไหมเอาเลย
<laughs> เข้า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจ้ะเฮาได้ผลไม้ป่าตามฤดูกาลมาสู่กินเนาะมีน้องเพิ่นขายของป่าเนาะจ้ะเอามาขายให้หมวยหมวยบ่เคยกินเด้อจ้ะอันนี้เป็นเทื่อแรกเนาะจ้ะก็เลย ลองจัดมาเบิ่งเนาะเขาเรียกว่า
ลำดวน
ลูกลำดวนเนาะจ้ะ เป็นลูกของดอกลำดวนอะหน่วยของดอกลำดวนอะทุกคนเทื่อแรกในชีวิต
ครั้งแรกเหมือนกัน
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะแตงเคยกินไหม
ไม่เคย
ลองดู
อืม
ไปอ่านดูข้อมูลเขาบอกว่ารสชาติหวานอมเปรี้ยว ลูกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพวงๆแบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้เลย หวานอมเปรี้ยว ขออนุญาตคายเม็ดนะคะทุกคน เพราะว่าหมวยก็ไม่เคยกิน
ออกฝาดๆหน่อยเนาะ
บางคนเขาก็บอกว่าเป็นผลไม้โบราณ
ตามหายากหรือเปล่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาล
อื อฮึ
แบบผลไม้อยู่ตามป่าไงออกตามพวกแบบ
แต่เขาว่า อือฮึ แต่เขาว่ามัน คล้ายๆลูกหว้านะสี
เออใช่ใช่ใช่ลูกว่าแต่ว่าเขาว่าลูกว่ามันกินง่ายกว่าไหมลูกมันใหญ่เนาะ มันเล็ก โอ้ยม่วงเลย
น้องที่เอามาขายให้เพิ่นบอกว่าเอาไปทำเป็นน้ำลูกลำดวนกินก็ได้ ทำเป็นไวน์ก็ได้
อืมอืมอืม เท่าไหร่เนี่ยแล้วขายเท่าไหร่
กิโลละ120เนี่ยค่ะ สี ลูกเป็นแบบนี้ มันก็ไม่เคยกินเลยจ้ะอันนี้เอามากินให้เบิ่งเพราะว่าบ่เคยกินเนาะจ้ะเทื่อแรกในชีวิต
ครั้งแรก อืม
แกะแบบนี้เลย
ใช่ ใส่ไปดิ
แตงเคยกินไอ้นั่นไหม บักเม่าอ่ะ ไม่รู้จักเหรอ
ง่าย
บักเม่าภาษาอีสานอ่ะ แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียก อะไรไม่แน่ใจอ่ะ ที่เปรี้ยวๆลูกเล็กๆเหมือนพริกไทยอ่ะ ลูกเหมือนพริกไทยแต่ว่าเปรี้ยว เอามาตำหมวยไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะ อันนั้นมันเปรี้ยวมาก เอามาตำแบบ ใส่ปูดองอร่อยเคยกินนานละตอนเด็กๆ
อืม
ลูกเขาจะเล็กนะคะทุกคน เนื้อเขาก็จะไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าเรา
กินเพลินๆไป
กินเพลินๆไป ลูกลำดวนเขาก็จะไม่มีไม่เขียนบอกนะว่ามีสรรพคุณอะไร แต่ว่าดอกเขาจะช่วยบำรุงเลือด
พวกบำรุงเลือดแบบแก้วิงเวียนศีรษะไหมพวกนี้บำรุงหัวใจไม่เกี่ยวกับเลือดเนี่ยพวกเนี้ย
บำรุงหัวใจ
รัก
ใครเคยกินกะเม่นมาบอกในเด้อจ้าว่ากินจังใดเนาะ
ไม่รัก รัก ไม่รัก รัก
เพื่อนเป็นคนอารมณ์ดีมากค่ะทุกคน
ไม่รัก รัก ไม่รัก
สรุปรักไหม
รัก ไม่รัก รักตัวกูก็รักนี่ไม่ใช่เหรอ เพลิน ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่ได้
ก็กินไปกินมาก็คล้ายลูกหว้าอยู่นะ
บวยเอ้ย
เหมือนฝนจะตก
ฝนทำ
ตักปักตะไคร้ด่วน
อากาศที่สุรินทร์แปรปรวนแบบดีมากร้อนก็ร้อนแบบอยู่ดีร้อนร้อนอยู่ฝนก็ตก
ฝนตก
โอ้ย ไหนยิ้มสิ
มีอะไร
ไหนยิ้มสิ
มีอะไรแปลกๆให้กินอีกไหมแตงแบบ <laughs> เวลาเจอหน้าใครเนาะ อุ้ยลมลมลม ขำจนขิด ลมแรงมาก เดี๋ยวถ้าฝนตกก็ต้องปิดคลิปแล้ว
จะมาแล้วยังไงก็ตก
ครึ้มมากแล้วจ้ะ พวงนี้ <laughs> แฟนขำเลย <laughs> พวงนี้แบบสวยมาก เออ อร่อยดีแปลกๆ เขาจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะทุกคน
แต่กินเพลิน
ดูสี คล้ายๆลูกหว้าเลย แต่ลูกหว้าน่าจะออกสีม่วง
ว่าไม่ใช่ใหญ่กว่า
อือฮึ
คล้ายๆกันเลยอ่ะ คล้ายๆกัน
หอมเนาะ
หอม
มีกลิ่นหอม เสียอย่างเดียวคือเนื้อมันน้อยอ่ะ เนื้อน้อยเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่
เอาไปประดับเค้กน่าจะสวยเนาะ แต่งทำอะไร ได้ไหมเมื่อกี้โดนไหมเอาเลย
นะ เข้า
เข้าไหม
เข้า เข้า เข้า
เอาใหม่ดิ
เดี๋ยว
ได้ไหม
ได้เข้า ตอนขำลงไปลงเลยนะ
ลมแรงมาก ฝนมาแล้วจ้ะทุกคน ปิดคลิปเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวขนของ
ฝนมาแล้วค่ะ มันมาแล้ว
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะลูกลำดวนนะจ๊ะผลไม้ป่าตามฤดูกาลเนาะรสชาติหวานอมเปรี้ยวไผบ่เคยกินก็ลองหามากินเบิ่งเด้อจ้ะเพิ่นจะหอมแบบ หอมเป็นเอกลักษณ์อะเนาะ อร่อยดีกินเพลินดีนะคะทุกคน ก็ เหมือนก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าถ้าไผมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบาย